หากพูดถึงซอสมะเขือเทศนะคะ ต้นว่าหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ในใจใครหลายๆคนเลยก็ต้องเป็น Heinz อย่างแน่นอนนะคะ นี่คือแบรนด์ที่อยู่ในใจแล้วก็ครองใจคนมาหลายล้านคนเลยค่ะ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ แต่หนึ่งสิ่งค่ะที่ต้นเชื่อว่าหลายคนอีกเช่นเดียวกัน ก็จะตั้งคำถามกับแบรนด์นี้นะคะ ก็คือทำไมไอ้ขวดซอสขวดนี้มันถึงเทยากขนาดนี้นะคะเคาะก็แล้วเอาช้อนไปตักขวดซอสเข้ามาก็แล้วนะคะ ก็ยังเทยากอยู่ดีค่ะ แล้วเลข 57 ที่อยู่บนขวดล่ะ มันมีความหมายว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์แรกของแบรนด์ Heinz เนี่ยก็ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปกว่า 150 ปีเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะแบรนด์ของ Heinz เนี่ยเริ่มต้นมาจากชายอายุ 25 คนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าคุณเฮนรี่จอห์นไฮค่ะ คุณเฮนรี่ไฮเนี่ยเขาก็ได้มีการคิดค้นค่ะ ซอสชนิดหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่า Horseradish ค่ะ ซึ่งจะบรรจุอยู่ในขวดแก้วนะคะ โดยความตั้งใจของคุณเฮนรี่ไฮเนี่ยเขาบอกว่าการบรรจุตัวซอสไว้ในขวดแก้วเนี่ยเพื่อให้คนนะคะที่เห็นได้เห็นว่าคุณภาพของซอสเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบไหนค่ะ ตั้งแต่ตรงหน้าบรรจุภัณฑ์เลยค่ะจนกระทั่งในช่วงปี 1876 นะคะ ตัวของซอสมะเขือเทศ Heinz เนี่ยก็ได้วางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ใช้ชื่อว่า Ketchup ด้วยนะคะ และต่อมาคุณเฮนรี่ไฮเนี่ยก็ได้เริ่มคิดค้นตัวเลข 57 ซึ่งกลายเป็นสโลแกนของ Heinz มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ ในช่วงปี 1896 ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปลองดูข้อมูลประวัตินะคะในเว็บไซต์ของ Heinz เองเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้มีหลักฐานอ้างอิงที่แน่ชัดนะคะ ว่าทำไมคุณเฮนรี่เนี่ยถึงชื่นชอบเลข 57 ค่ะ แต่ว่ามันก็มีการอ้างถึงแล้วกันนะคะว่าคุณเฮนรี่เนี่ยเขามองว่าเลข 5 เนี่ยเป็นเลขนำโชคของเขานะคะ แล้วก็เลข 7 เนี่ยเป็นเลขนำโชคของคุณภรรยาค่ะ แล้วก็เอา 57 เนี่ยมาตั้งเป็นสโลแกนนะคะ ในชื่อว่า 57 Variety หรือว่า 57 สูตรนั่นเองค่ะ และเลข 57 นี้ก็ไปปรากฏอยู่บนขวดซอสของ Heinz ด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ขวดของ Heinz กันบ้างดีกว่า การที่ Heinz เทยากแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาตั้งใจให้มันเทยากแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าไอการเทยากของเขากับของเราเนี่ยมันเหมือนกันไหมนะคะ ทุกคนแต่เอาเป็นว่าการที่เขาอยากให้มันเทออกมาได้ยากเนี่ยเพราะว่าคุณเฮนรี่เนี่ยเขาต้องการที่จะควบคุมปริมาณการกินซอสของคนกินด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้เทซอสออกมาได้ง่ายเกินไปนะคะ อยากให้ควบคุมปริมาณค่ะไม่กินมากไปแล้วก็ไม่น้อยไปค่ะซึ่งหลายคนเนี่ยก็พยายามจะเคาะที่ก้นขวดของ Heinz แรงๆใช่ปะเพื่อที่จะเทซอสให้มันออกมานะคะ แต่ว่ามันมีเบื้องหลังอยู่นะคะ เรามีวิธีการเทซอสที่ง่ายอยู่ค่ะ ก็คือไอ้ตัวเลข 57 ที่ต้นพูดไปเมื่อกี้นะคะ ที่มันสลักอยู่บนขวดค่ะ เราจะเห็นเลยนะคะว่าช่วงกลางขวดของซอส Heinz เนี่ยจะมีเลข 57 นะคะ แบบเป็นเลขใสๆอ่ะนูนๆอยู่ที่ขวดแก้วนะคะ เขาบอกว่าไอ้จุดนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยเทซอสได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งเขาตั้งใจให้เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้วด้วยนะคะทุกคน ซึ่งมันมีการสำรวจด้วยนะคะ ว่ามีคนเพียงแค่ 11% เท่านั้นนะคะ ที่รู้เทคนิคนี้ค่ะ เพราะว่าเอาจริงโดยสัญชาตญาณของคนเราเนาะเวลาที่จะเทซอสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มักจะเคาะที่ก้นขวดหรือเขย่าแรงๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราก็จะได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่าตัวของ Heinz เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบขวดให้เทยากนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็มีการคิดมาแล้วนะคะว่าอยากให้คนเนี่ยกินซอสในปริมาณที่เหมาะสมแต่ละวันนั่นเองค่ะฝากทุกคนนะคะติดตามรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้ในทุกช่องทางของ Creative Talk เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube Channel ค่ะฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้อย่าลืมไปลองเคาะขวดซอสมะเขือเทศ Heinz กันดูนะคะแล้วมาแชร์หน่อยว่าพอลองไปเคาะไอ้ตรงกลางๆขวดที่เป็นเลข 57 เนี่ยมันเทได้ง่ายขึ้นจริงไหมนะคะแล้วมาแชร์กันค่ะ